SPECPHONE ShowReal EP 3 มาแล้วครับผมวันนี้นะครับอยู่กับ AdminJar นะฮะแล้วก็มีดคัตเตอร์ของเขานะครับกับนี่ Smartphone ของ OPPO นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะรุ่นนี้ OPPO A71 นะฮะหรือ OPPO A71 นั่นเองนะครับเป็นรุ่นน้องเล็กนะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวแล้วก็แอบวางขายไปแบบเงียบๆนะฮะซึ่งมันก็อยู่ในมือของเราแล้วนะครับตามสเต็ปของรายการของตามสเต็ปรายการ SPECPHONE ShowReal นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะกล่อง OPPO A71 กันแบบสดๆเลยนะครับผมนี่เห็นว่ามีซีลด้วยนะฮะเราก็จะใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะครับอันนี้ เราอุ๊ยโอ๊ย เกือบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวหาที่กรีดก่อนนะครับเป็นตรงนี้แล้วกันนี่กรีด ปึ๊บเข้าไปนะฮะ มาดูข้างหลังกล่องกันก่อนนะครับนี่ OPPO A71 นะครับเป็นสเปคที่เขาโปรโมทไว้เลยก็คือนี่เป็น RAM 3 GB นะครับ CPU เป็น 8 core นะครับแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นน้องเล็กนะครับที่มาอยู่สเปคอยู่ระหว่าง A37 กับ A57 อะไรประมาณนี้นะฮะเอาล่ะหน้ากล่องอุ๊ยนี่หน้ากล่องนะครับ A71 นะครับ3 GB RAM นะครับ8 Core CPU นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นเล็กที่สุดคุ้มนะครับผมราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,990 บาทเท่านั้นเองนะครับได้มือถือ OPPO RAM 3 GB นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะนี่อันนี้เป็นตัวกล่องเปิดออกมาเหมือน OPPO รุ่นอื่นเลยนะฮะนี่เครื่องอยู่ในซีลอยู่เลย เฮ้ยไอ้ย่าเป็นสีดำด้วยนะครับอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าเราเห็นหน้ากล่องเนี่ยเป็นสีทองใช่ไหม เอาล่ะตามสเต็ปก็คือเราต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ก่อนถูกไหมแล้วก็วางแล้วมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่า OPPO A71 เนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างนะฮะ นี่อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นเคสนะครับอุ้ยเคสตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างจากเคสตัวอื่นของ OPPO นะฮะคือมันเป็นขอบมันเป็นขุ่นๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบใสเป็น TPU ทั้งอันนะครับก็ TPU เนี่ยเป็น material ที่ดีกว่าซิลิโคนที่มันไม่ค่อยเก็บฝุ่นนะครับแล้วก็กันกระแทกได้ด้วยนะฮะอันนี้ขอบจะแข็งนิดนึงกันน่าจะกันเรื่องขอบย้วยนะครับนี้ อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้แน่นอนว่าไม่รองรับ VOOC Fast Charge นะครับว่าเป็นรุ่นล่างนะครับ VOOC จะไปอยู่ในรุ่น R Series แทนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าชาร์จไฟได้ 5 โวลต์ 1 แอมป์ก็ธรรมดาธรรมดานะครับแบบแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์อาจจะชาร์จนานหน่อยก็แนะนำให้ชาร์จแบบก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะครับผม ตัวสายชาร์จตรงนี้นะครับเป็นหัวแบบ Micro USB นะครับนี่อันนี้จะต้องเล็งให้ดีๆเวลาเสียบนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะครับแล้วก็หูฟังเป็นหูฟังแบบ earbud ของ OPPO อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้ประมาณนี้เนาะอ๋อมีพวกคู่มือการใช้งานนิดนึงนะนิดหน่อยนะครับนี้ จุดเด่นของ OPPO A71 นะครับหรือ A71 ตัวนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่แล้วมีคนถามว่ามือถือไม่มีภาษาไทยหรอนะฮะจริงๆมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับมันมีภาษาไทยหมดแหละเพราะว่ามันอยู่ใน ROM ถ้าเป็น ROM Global ROM Google Play อะไรพวกนี้จะมีภาษาไทยนะฮะแล้วก็ให้ดูแบบภาษาไทยเลยแล้วกันนะผมจะขอข้ามทุกอย่างไปก่อนนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะฮะมีแบบมันเป็นแบบรุ่นเล็กๆ รุ่นไซส์ compact นิดๆนะฮะก็คือ ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมสเปคเนี่ย CPU ที่บอกว่าเป็นชิปเซตแบบ Octa Core เนี่ยก็คือเป็นชิปเซต MT 6750นะฮะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมนะฮะแรม3 กิกนะครับผมเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับนี่ UI อ๋อตรงนี้ OPPO A71 ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าตา UI เนี่ยจะดูเอ๊ดูไม่เหมือนกับ OPPO ที่เราใช้อยู่ใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้นะฮะเป็น Android เวอร์ชัน7.1 แล้วนะครับผมนี่ไง ColorOS เวอร์ชัน3.1 นะครับ Based on Android 7.1.1 ด้วยนะครับผม ROM ข้างในนะฮะมีอยู่ 16 GB นะครับ รองรับ Micro SD card สูงสุด 216 GB นะครับ แรมอย่างที่บอกไปนะครับ มี3 GB นั่นเองนะครับผม หน้าจอความละเอียด HD นะฮะ นี่แรมเหลือใช้ประมาณสัก 1.83 GB นะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง 13 ล้านนะฮะ ตัวหน้าตา UI ของกล้องอันนี้ก็จะเหมือนกับ OPPO รุ่นอื่นๆนะครับผมเฮ้ย อ๋อ มีการปรับชัตเตอร์ได้ ตัวนี้เป็นโหมดอะไรเอ่ยอ๋อ โหมดปรับหน้าจอนะ มีฟิลเตอร์ให้ มี HDR ให้นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดสอบเรื่องกล้องคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ด้านหน้านี้เป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า Selfie นะฮะ มีโหมด Beautify 4.0 นะครับ ก็ความสวยงามไม่ต้องห่วงนะฮะสไตล์ OPPO ใครที่ชอบถ่ายรูปด้วยโหมด Beauty ของ OPPO ตัวนี้มีแน่นอนนะครับผม ตัวนี้หน้าจอก็เป็นกระจกธรรมดานะฮะ ไม่ได้เป็นโค้ง 2.5D นะครับ ด้านล่างเป็นปุ่ม Navigation Key นะครับ ตัว body ของเจ้า OPPO A71 เองจริงๆเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะฮะ แต่ว่าดีไซน์ถ้าดูผ่านๆดูเผินๆเนี่ยจะเหมือนกับเป็นโลหะเลย ถามว่าทำไมผมถึงรู้มันเป็นพลาสติก เพราะว่ามันไม่มีเสาอากาศออกมาไง เพราะตัวพลาสติกมันสามารถทำให้แบบสามารถไอ้นี่ได้ สามารถ รับสัญญาณพวกนี้ได้ปกตินะครับ ส่วนช่องใส่ซิมการ์ด อันนี้เรามาดูกันว่า OPPO จะใส่ช่องใส่ซิมการ์ดแบบไหนมาให้นะฮะ แต่ว่าถ้าให้เดาเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะเป็น Triple Slot นะ เพราะเดี๋ยวนี้ Smartphone ก็เริ่มมีรับ feedback ไปนะครับ ว่าเอ้ยทำไมต้องทำ Hybrid Slot มาใช่ไหม ปึ๊บ เป็น Triple Slot จริงๆด้วยนะครับผมซิมหลอกกระจายเลยนะฮะ จะมีซิม แบบ Nano SIM นะครับ แล้วก็ Micro SD card นะครับ รองรับ 216 GB นะครับผม ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่ามือถือบางรุ่นเป็น Hybrid Slot เนี่ย บางคนใช้ 2 ซิมก็ต้องเสียช่องใส่ซิม 2 อีกนะครับผม เอาล่ะ ปึ๊บ เราไปลองทดสอบถ่ายภาพกันดีกว่านะฮะ ผมเซตฉากถ่ายภาพไว้ตรงนี้แล้วนะฮะ นี่อันนี้ นี่เลยนะครับ ตัวกล้องนะฮะ จะเห็นว่า UI มัน มีการปรับแต่งไปเล็กน้อยนะครับ อย่างตรงนี้มุมตรงด้านขวานี่นะครับผมที่เป็น 1x เนี่ย ผมเข้าใจว่าถ้ากดปุ๊บจะเป็น 2 เท่านะครับ แต่ว่า มันเป็น digital zoom นะ มันไม่ได้เป็น hardware zoom เหมือนกับพวกกล้องคู่นะครับ แต่ก็เฮ้ยสะดวกดีเหมือนกันนะครับ นี่ เราจะลองถ่ายนะครับ ภาพรวม 1ช็อตนะครับ แล้วเราก็จะไปถ่ายแบบซูม 2 เท่านะครับ 1ช็อตนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอลองถ่าย close up นะฮะ เพราะว่าตัวนี้กล้องเขาบอกว่า F รูรับแสงเนี่ย 2.2 นะฮะ เรามาดูว่าระยะการชัดลึกชัดตื้นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้นะฮะ โฟกัสที่ตัวน้องออฟนะครับ แล้วก็กดถ่าย 1 ทีนะครับ โฟกัสข้างหลังกดถ่าย 1 ทีนะฮะ ลองกดซูมดูนะครับ ปั๊บนะฮะ มีโหมดก็มี HDR เราเปิดอัตโนมัติด้วยอ่ะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ดูว่าเขาจะมีการชดเชยอะไรให้ไหมนะครับ มีแฟลช ให้ด้วยแฟลชอัตโนมัติด้วย ทีนี้เรามาดูตัวกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้านี้นะฮะ ก็ มีเฮ้ยกล้องหน้ามีโหมด ละลายหลังด้วยนะครับ โหมดหยดน้ำที่เคยเห็นใน OPPO R9 นะครับนี้ แต่ว่ามันจะละลายแบบแปลกๆนิดนึงอะเนาะ ลองดูนะฮะ อันนี้เราปิดโหมดละลายหลังก็จะเห็น น้องตากล้องชัดขึ้นนะครับผม ก็ตรงนี้เป็นการตั้งค่าหน่วงเวลานะครับ สามารถใช้การ Selfie ด้วยฝ่ามือได้นะฮะ นี่นะ 1 2นะฮะ นี่มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นปกติไปแล้วเนาะ นี่มีอะไรอีก มี HDR มีแฟลช มีแฟลชกล้องหน้าด้วยนะ นี่ลองดูนะครับ แฟลชกล้องหน้าของมือถือ OPPO ก็คือการบีบแสงจากหน้าจอนะครับ นี่อย่างนี้ ปึ๊บนะฮะ โอเค เรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่านะครับ นี่อันนี้คือเราเปิดแฟลชกล้องหน้านะฮะ แต่ว่าไม่ได้เปิด Beauty นะ แล้วก็อันนี้ ถ่ายปกติถูกไหม และอันนี้ก็เป็น ละลายหลัง อันนี้ละลายหลังเห็นไหมโอ้โห มันก็มีความงงๆนิดๆตัวเรียนไหลเห็นว่าแบบ บางทีไหลก็หายไป แต่ว่าก็ถือว่าในราคานี้นะครับ 5,990 บาทเนาะ แล้วก็มีโปรกับ AIS ด้วยนะครับ 3,990 บาทนั่นเองนะฮะ เอ้ย อันนี้ซูม 2 เท่า เอ้ย ภาพผมว่าภาพมันคมใช้ได้เลยนะครับสำหรับมือถือราคานี้นะครับ นี่ซูม 2 เท่า อันนี้ปกติโฟกัสข้างหลังนะครับ ข้างหลังชัดเลย ข้างหน้าก็จะเบลอๆหน่อย อันนี้โฟกัสข้างหน้าชัดนะครับ ตัวน้องออฟนะครับ ข้างหลังก็จะเบลอนะฮะ อันนี้ก็ถ่ายแบบซูม 2 เท่านะครับ เป็น digital zoom นะ เห็นว่ามีการแต่งภาพเล็กน้อยนะครับ เห็นไหม นี่ ถือว่าเป็น Smartphone รุ่นเล็กที่โอเคทีเดียวนะครับอ่ะ ก็แกะกล่อง แบบ real ๆของเรานะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ OPPO A71 นะครับผม ตัวเครื่องสี Matte Black ด้วยนะนี่ใครที่ชอบสีดำๆก็ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ คิดว่าอีกไม่นานนะก็จะเริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้ แล้วก็สามารถซื้อแบบกับโอเปอเรเตอร์ได้นะครับ อย่าง AIS นี่ก็มีโปรอยู่นะฮะ ติดโปรตัวล่างมั้งครับ โปรไม่น่าจะแพงมาก ราคาจาก 5,990 บาทนะครับ จะเหลือแค่ 3,990 บาทนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจ Smartphone คุ้มๆนะครับ เน้นถ่ายรูปตามสไตล์ของ OPPO Camera Phone นะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้AdminJarขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรู้อะไรกับ OPPO A71 นะครับ เดี๋ยวให้น้องแอมมา Review นะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวให้น้องแอมมาอ่าน แล้วก็จะไปตอบใน Review ทั้งหมดนะครับผมสำหรับวันนี้AdminJarขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe Channel SPECPHONE TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ